สวัสดีครับก็ผมนายยอดวิกละมุก รหัสพระอริยะ 68-05-87A ได้เข้าฝึกกับกลุ่มนิพพานชาตินี้ โดยได้รับคำแนะนำ จากภรรยานางสาวกนิกา แสวงผลเข้าห้องฝึก ในวันที่3วันที่25 พฤษภาคม 2568 โดยมีคุณครู ทิพากร ดิษฐจรักษ์ เป็นครูประจำห้อง คุณครูนคร ตั้งบวรพิเชษ เป็นครูพี่เลี้ยง กระผม เองเป็นผู้ ฝึก
ผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วย เริ่มการฝึก ได้รับคำแนะนำ น้อมจิต จับภาพพระ การทรง อารมณ์ การพิจารณาทดสอบ ที่มากระทบจิต การพิจารณา กายสังขาร การถวายอาหาร การถวายบุญ การอุทิศบุญ การ อ่านตามดูอย่างต่อเนื่อง การวางทุกข์วางสุข กับผมได้ ปฏิบัติ ตามที่ได้รับ การแนะนำ จากคุณอย่าง ตั้งใจ วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 จึงได้รับการ พยากรณ์จากองค์ หลวงพ่อว่าได้ยกจิต เป็นพระ โสดาบัน คุณครูทิพากร ได้แนะนำให้จับภาพ พระและทรงอารมณ์ เหมือนเดิมก็ผมได้ ปฏิบัติ อย่างตั้งใจเช่น เดิม จนในวันที่ 3 มิถุนายน 68 จึงได้รับการประกาศ จาก องค์ หลวงพ่อ ได้ ระดับจิตเป็น พระสกิทาคามีมรรค กระผม ขอกราบ ขอบ พระคุณ ท่านอาจารย์ ดร.โรจน์ ที่เปิดโอกาส ให้กับผมฝึก ในกลุ่มนี้ กราบขอบพระคุณ คุณครูทิพากร ที่คอยเอาใจใส่ ส่งคำสอน โทรชี้แนะ ปฏิบัติ ขอบคุณครูนคร ครูพี่เลี้ยง ในการแนะแนวทาง ขอบคุณ รุ่นพี่ในห้องฝึก ที่ได้ บอกกล่าว และแนะนำ ประสบการณ์ในการฝึก ให้ กับผม ได้นำมา เป็นแนวทางในการฝึก การปฏิบัติ ในครั้งนี้ ครับสวัสดีครับ